โจทย์แรก ๆ ก็คือต้องการบ้าน 2 ชั้น แล้วก็ต้องการบ้านที่มันมีความแบบ ventilation สบายๆ เบาๆ ไอเดียการออกแบบของเราครับเริ่มจากจริงแล้ว site นะครับเป็น site ที่ที่ดินหน้าแคบเนาะกว้างประมาณสัก 18 เมตรอย่างเงี้ยหรือประมาณ 64 เมตรอะไรเงี้ยวิธีการก็คือเหมือนเราจะทำไงก็ได้ให้บ้านน่ะยังดูสวยอยู่ แต่พื้นที่แบบด้านหน้ามันยังแบบเล็กๆอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามออกแบบให้ด้านหน้าใช้แบบ maximum ที่กว้างที่สุดได้ แล้วเพื่อทำให้ด้านหน้ามันยัง keep ความกว้างได้เยอะที่สุด เราพยายามเล่าเรื่องของบ้านนะครับผ่าน sequence ของการเข้าถึง เริ่มจากถนน ผ่านมาที่จอดรถ ผ่านแบบ living room ต่างๆ แล้วก็ทุกครั้งที่เขาเดินจากหน้าบ้านทะลุหลังบ้านอ่ะยังมีสีเขียวหรือ green area ครับทุกๆครั้งที่เขาแบบเข้าถึงบ้านอะไรเงี้ยครับ
ก็ตั้งแต่ช่วงประมาณสัก 2019 ค่ะ เริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันเริ่ม settle ละ ก็เลยคิดถึงเรื่องการสร้างบ้าน คิดว่า เอ้ย จริงๆแล้วก็อยากจะสร้างบ้านจาก scratch เลย โดยการที่เราสามารถแบบใส่โจทย์สิ่งที่เราต้องการ วิถีชีวิตที่เราอยากให้เป็นกับคนในครอบครัวทั้ง 4 คนที่เราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือ principle เราหลักๆ อันแรกเลยคือเราอยากได้ให้คนในครอบครัวเราทั้ง 4 คนมีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเอง ทุกคนมี space มีพื้นที่เราสามารถจะทำสิ่งที่เราสนใจ สิ่งที่เราอยากแบบทำเองส่วนตัวได้ แล้วก็อีก principle หนึ่งก็อยากได้พื้นที่ที่เราสามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันได้ในช่วงเวลาที่อาจจะเป็น key ของแต่ละวัน เช่นช่วงตอนเย็นที่เรากลับมาจากทำงาน กลับมาจาก กิจกรรมต่างๆ ก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ว่าวันนี้ไปเจออะไรมาบ้าง ก็คือมีทั้งพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็มีทั้ง common area ที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ ส่วนพี่เองเป็นคนแบบชอบออกกำลังกาย ก็เลยคิดว่า เอ้ย อยากได้พื้นที่ที่เราสามารถจะมี space ในการออกกำลังกายได้ แล้วก็คิดว่าอยากให้พ่อกับแม่ได้ออกกำลังกายมากขึ้นด้วย ก็เลยคิดถึงการมีโจทย์ให้มีสระว่ายน้ำมีโจทย์ให้มีฟิตเนสเพื่อเราจะได้สามารถบริหารจัดการทุกอย่างได้ค่ะ หลักๆ ตอนแรกเราก็เขียน project brief ก่อนว่าเราอยากได้บ้านประมาณไหน แล้วก็มีรูปที่เป็น reference ให้เขา มันก็รู้สึกว่ามันเหมือนมัน spark ไอเดียเราอยากได้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งบ้านมันก็จะเป็นแบบกว้างๆ ยาวๆ ลึกๆ คล้ายๆ กับสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ยค่ะ
หน้าบ้านนะครับด้วยความที่หน้าบ้านแคบใช่ไหมครับเราทำแบ่งอาคารออกเป็น 3 ก้อน ด้านหน้าคือก้อน 1 เป็นฟิตเนสก้อนที่ 2 เป็น parking ที่จอดรถแล้วก้อนที่ 3 เป็นส่วนของห้องนอน แล้วก็เราก็เหมือนจะโชว์ความเป็นกล่องที่เป็นกล่องของที่จอดรถใช้โทนสีดำเพื่อให้รู้สึกมีมิติมากขึ้น แล้วก็ด้านบนนะครับเราก็ใช้คอนเซปต์เหมือนความเป็น gradient ก็ circulation จริงๆของบ้านนะครับจะถูกแบ่งออกเป็นจริงๆเป็น 3 ทางด้วยซ้ำนะครับก็คือทางแรกเนี่ยจะเป็นเหมือนทางที่เหมือนลูกค้าใช้ประจำจากตัวแบบที่จอดรถครับ parking แล้วเปิดประตูเข้ามาก็จะมาเจอส่วนที่เป็นห้องรองเท้าต่างๆครับเราเข้ามาในบ้าน อันนี้ทางที่ 2 คือเป็นทาง service เข้าจาก parking ผ่านโซน service เหมือนห้องครัวต่างๆนะครับแล้วก็อีกทางนึงเป็นทางจากหน้าบ้านเป็นแบบ experience ของการแบบเข้ามาแล้วเจอสระว่ายน้ำแล้วก็ผ่านเข้ามาในบ้านอะไรเงี้ยครับ ตัว mass ของแต่ละก้อนออกแบบตัว U แรกครับด้านหน้าเนี่ยคือ parking แล้วก็ตัวอาคารของห้องนอนจะอยู่ด้านบน ตรงกลางครับจะถูกทำเป็น double space ที่แบบมีขนาดยาวมากๆ ให้มันรู้สึกแบบ connect กันระหว่างชั้น 1 ชั้น 2 ก็ด้านหลังครับจะกลายเป็นส่วนห้องครัว แล้วก็เป็นส่วนห้องคุณแม่ครับ จากโจทย์ตอนแรกครับคุณเปิ้ลน่ะอยากได้บันได ไม่ใช่บันไดที่แบบเป็นแบบหักสองคือไม่อยากได้บันไดที่เหมือนถูกผนังขนานด้านข้าง2ผนัง ก็ด้วยความที่ space ที่เกิดขึ้นทำให้มันถูกดีไซน์ให้เป็นบันไดวนตรงกลางครับแล้วเราดีไซน์ให้เป็นเหมือน sculpture ของบ้าน เป็นแบบตัวแบ่งเรื่องราวระหว่างชั้น 1 กับชั้น 2แล้วทำให้เหมือนรู้สึกว่างานนี้เป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่อยู่ในบ้านอะไรเงี้ย บ้านเนี้ยเรื่องเป็นหนึ่งก็คือต้องการแบบพระ เพราะว่าจริงเราบอกว่าบ้านเดิมแบบพระเยอะมากๆอย่างเงี้ยครับแต่พระที่ต้องการเนี่ยไม่อยากให้อยู่ในห้องเพราะรู้สึกว่าอยากเป็นพื้นที่ที่เหมือนเดินผ่านแล้วรู้สึกแบบเหมือนเห็นตลอดเวลาเห็นทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยพยายามจะ combine ระหว่าง circulation กับส่วนที่เป็นหิ้งพระเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็ยังเห็นแสงธรรมชาติ ยังเห็นความสวยงามของพระ โจทย์ที่ได้มาก็คือ เป็นสีเขียวและชมพูครับมันก็ทำให้เหมือนเราพยายามจะ combine ความเป็นสีครับว่าสีเขียวและชมพู จะ match กับอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยแต่จริงเราพยายามจะ blend นะระหว่างเขียวชมพูแล้วก็มีความเทานิดนึงเช่นผนังสีชมพูแต่ match ด้วยหินสีเขียว ผนังสีชมพู อาจจะมีแบบขอบไม้บ้าง แล้วก็อาจจะมีเป็นเบาะสีเขียวแทนอะไรเงี้ยครับจริงๆผมว่าเขียวชมพูเป็นแบบสีที่เราเห็นตามธรรมชาติอยู่แล้วเช่นแบบดอกไม้กับต้นไม้อะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นความ blend หรือว่าสิ่งธรรมชาติที่เราเห็นได้อยู่แล้ว ห้องน้ำของบ้านหลังนี้ครับจะมีขนาดใหญ่มากๆ ห้องน้ำเนี่ยเราพยายามจะ sharing ของสวนระหว่างห้องน้ำกับห้องแต่งตัว เหมือนเห็นต้นไม้ต้นเดียวกันแต่ในรูปด้านที่ไม่เหมือนกันนะครับ corridor ข้างนอกครับที่เป็นเหมือนทาง service อะไรเงี้ยครับเราก็ทำให้มันสามารถเดินได้เพื่อ service กระจกต่างๆเงี้ยครับแล้วก็ที่สองคือช่วยบังแดดจากทิศตะวันออกอะไรเงี้ยครับสังเกตว่าเราจะมียื่นชายคาไปฝั่งทิศตะวันออกอ่ะเพื่อทำให้เหมือนตัวระเบียงเนี้ยครับสามารถบังแดดทิศตะวันออกได้ด้วยอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึงที่ลูกค้าต้องการในวันแรก ๆ ที่เราคุยกันนะคือต้องการให้ living room อะครับสามารถ ventilation ได้ 100%จะสังเกตว่าตัวกระจกอะครับจะกว้างประมาณสัก10 เมตร และสามารถเปิดสุดได้ 10 เมตรเลย แล้วก็ถ้าอยู่ใน living room หรือโต๊ะกินข้าวครับ ตอนเย็นๆเงี้ยลมจะ flow แบบ 100%เลยอะไรเงี้ยครับ
ด้วยโจทย์ตอนแรกเนี่ยทาง owner นะเขาต้องการที่จะให้บ้านมีความเรียบการดูแลรักษาง่าย พันไม้ดูแลรักษาง่าย แล้วก็อยากให้ มีพันไม้ที่เป็นไม้ใบละเอียดอย่างเช่นแบบต้นหลิวอะไรเงี้ยให้มันดูละมุนดูนุ่มแล้วก็อีกโจทย์อีกฝั่งหนึ่งก็คือโจทย์ของทางสถาปนิกเราก็เลยไปถามทางคุณแฮก ว่าผังทั้งหมดเนี่ยที่มันดูยาวๆเนี่ยพยายามจะเล่าเรื่องอะไรแล้วส่วนข้างหลังอ่ะการเข้าถึงคืออะไรลองถามคุณแฮกดูคุณแฮกบอกว่าที่เขาตั้งใจไว้คือเราต้องเดินออกจากข้างล่างบ้านแล้วเดินอ้อมมาข้างหลังบ้านเราจะได้ถึงจะเจอส่วนนี้ส่วนนี้จะมีการเข้าถึงเพียงแค่อย่างเดียวคือการเดินอ้อมและการมองจากกระจกบานเล็กๆผ่าน corridor นี้ เราก็เลยไป คิดต่อว่าเฮ้ยมันจะดีกว่าไหมถ้า corridor ที่มันมาตั้งแต่หน้าบ้านเนี่ยมันไม่ได้จบแค่กระจก แต่มันจบที่สวนจริงๆดังนั้นเราก็เลยขออนุญาตทางคุณแฮกว่า เราขอเอากระจกบาน fix เนี่ยให้เป็นบานเปิดได้ไหม พอยถัดไปที่พบคือถ้าเกิดเราจะเดินจากประตูและเราจะไปเดินฝั่งนู้นนะเราทำสะพานได้ไหมพบว่าเราทำได้แต่ระดับที่เคยทำไว้เนี่ยคนไม่สามารถเดินลอดได้เพราะถ้าเกิดเราทำทางเดินตรงๆ corridor นี้ตรงไปเรื่อยๆคนเนี่ยจะเดินติดหัว ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือทำให้ไอตัวสะพานตรงนี้มันป่องขึ้นมาตรงกลางให้คนเดินได้ มันก็เลยกลายเป็น สะพานที่มันโค้งขึ้นมามันก็เลยกันว่า corridor ทั้งหมดเนี่ยมันดูเป็นเส้นโค้งล้อกับตัว interior ไปด้วยไปไม่ว่าจะเป็นบันไดวนต่างๆนานามันเลยทำให้ทุกเส้นสายมันดูมีเหตุผลซึ่งกันและกันหมด ในตัว landscape ชั้น2เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะสร้างสรรค์พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปหาที่เป็นโจทย์ของเราทั้งสองคนว่าเขาต้องการอะไรก่อน ดังนั้นน่ะทาง owner เขาอยากได้พื้นที่ที่ไม่มี railing ให้มันดูโปร่งคราวนี้ทางดูสถาปนิกบอกว่าเขาอยากจะได้กล่องที่ดูเป็นกล่องจริงไม่ว่าจะมองถึงด้านไหนก็อยากให้ได้ดูเป็นกล่อง ดังนั้นในมุมมองของดีไซเนอร์ที่เป็น landscape designer ถ้าเกิดเราจะทำเราก็น่าต้องทำเป็นเส้นโค้งแทนได้ไหมจะได้ไม่เอาเส้นตรงเนี่ยไปเบียดกับเส้นตรงของเขาอีกดังนั้นเมื่อไรกันว่าเป็นเส้นโค้งที่อยู่บนกล่องของเส้นตรงและเส้นโค้งเนี่ยให้เกียรติกล่องเนี่ยด้วยการเซตเข้าไปหน่อยนึงเพื่อให้เวลามองจากทุกๆด้านเรายังเห็นเป็นเฟรมกรอบสี่เหลี่ยมนี้อยู่แล้วเราก็ค่อยปลูกต้นไม้ปุ๊ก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 ตามที่ต่างๆไปหลักๆแล้วมันน่าจะเป็นการทำให้เส้นสายมันดูต่อเนื่องกันแล้วก็ตัวพันไม้เนี่ยจะล้อกับบริเวณเนินด้านหน้า ไม่ว่าจะเป็นเนินของตัวข้างที่จอดรถหรือว่าตรงข้างที่จอดรถก็จะล้อกันเหมือนกับมันไหลจากตัวพื้นข้างล่างไหลขึ้นมาที่ชั้น2ข้างบน
จริงๆแล้วเราพยายามตีความในความเป็นสถานะของเราอะครับ ซึ่งหัวใจที่เรายึดไว้ก็คือเรื่องของ architecture place แล้วก็ time อะครับ ผมว่าหลังเนี้ยเป็นหลังที่เราอะใช้ architecture อะครับไปอยู่ใน place นี้จริงๆ เรารู้สึกว่าเราอะเข้าใจ context อย่างสมบูรณ์ เราเข้าใจความเป็นพื้นที่และตัวตนของเจ้าของบ้าน รู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ยมันคือความลงตัวระหว่าง ตัวเราเองที่เป็นสถาปนิก แล้วก็ place ก็คือสถานที่ที่มีความแบบ unique ไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็ time ช่วงเวลาแล้วก็การใช้งานของลูกค้าจริงๆเนี่ยครับผมว่าหลังเนี้ยเป็นหลังที่มีความเป็นสถานะในอีกรูปแบบหนึ่งที่ สไตล์อาจจะไม่เหมือนหลังอื่นที่เราเคยทำมา แต่ยังตอบโจทย์หัวใจของความเป็นสถานะอยู่ครับ